เราพยายามให้เรื่องสาระแต่ส่วนใหญ่เราจะขาดความบันเทิงและความสนุกพอได้น้าเขามาร่วมงานด้วยเนี่ยมันเลยมีการเสพอะไรที่ง่ายเข้ามาด้วยผมว่าก็เป็นความแตกต่างที่น่าจะลงตัว
มันคงไม่ใช่เป็นการชวนคนว่าเอ้ยอยากรวยอยากมีธุรกิจอยากชีวิตดีไปงานนี้มันคงไม่ใช่เป็นการชวนด้วยด้วยเงื่อนไขของผลประโยชน์หรือธุรกิจหรือเงินทองอ่ะ
ครับ ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นในวงการอีเวนต์ธุรกิจประเทศไทยมาก่อน
วิธีการก็คือว่าไหนไหนขายหมูเหรอหมูอะไรไหนอธิบายที่ขายหมูอะไรอธิบายอธิบายอธิบายเสร็จอ้าใครหาหมูชนิดนี้มาลุมไอ้นี่เลยมันก็กรูกันมา
อ่า
เมกมีเมโก้หาสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ วัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นมีไหมอยากได้หมูปิ้ง นี่นี่ครับ นี่ครับ หมูปิ้งมานี่หมูปิ้งมานี่
นะครับก็ตั้งแต่วันที่ชวนน้ามาทำรายการวัยรุ่นตั้งตัวจนวันนี้มาก็ทักหกตอนแล้วหก อี พี
อืม
น้าเห็นอะไรกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่แบบได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกันบ้างอะ
คือการที่เราได้เจอใครที่ประสบความสำเร็จในอะไรบางอย่างเขาได้มาเล่าถึงจุดเริ่มต้นเขาได้มาเล่าพื้นเพว่าเขาเป็นใครเขาทำสิ่งนี้ด้วยเหตุผลอะไรเขาเริ่มต้นยังไงต่อสู้ฝ่าฟันอะไรอะไรที่เป็นความสำเร็จที่เขาจับต้องได้อะไรเป็นความล้มเหลวที่เขาได้เจอในแพลตฟอร์มของ
อืม
Nanakeห้าห้า เราประกอบไปด้วยคนรุ่นใหม่จำนวนมากมาย tier หนึ่งของเราคือ first jobber คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ก็คือกลุ่มคนที่ค้นหาตัวเองบางคนก็ทำงานในสิ่งตัวเองที่ไม่ได้ฝันด้วยซ้ำบางคนก็กำลังพยายามต่อสู้กับอะไรบางอย่างอย่างน้อยๆเขาได้ฟังแบบอย่างของคนสำเร็จที่ไม่ได้มาอวดอะ
อืม
ที่ไม่ได้มาอวดมาเล่าจริงๆว่าเรื่องบางเรื่องวอดวายเรื่องบางเรื่องล้มเหลวเรื่องบางเรื่องเจออุปสรรควิธีการแก้เขาคืออะไรมุมมองที่เขาเห็นคืออะไรในในยุคที่แสงดาวมืดมนเหลือเกิน
เขาพยายามแชร์แบบหวังดีกับคนดูจริงๆซึ่งกลายเป็นว่าทุกธุรกิจที่มาเขาไม่ได้พยายามพูดให้มันออกมาสวยหรูเลยซึ่งผมว่าอันนี้ดีเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเราเห็นในออนไลน์เรามักจะเห็นแต่ในมุมบวกแต่ในมุมที่เขาเคยผิดพลาดมุมที่เขาเคยล้มเหลวหรือตัดสินใจผิดอะไม่ค่อยมีใครออกมาบอกกันเท่าไหร่ซึ่งผมว่าบางทีการเรียนรู้จากความผิดพลาดก็มีประโยชน์ไม่น้อยกว่าความสำเร็จ
และที่สำคัญสิ่งที่ผมเห็นชัดๆเลยนะฮะก็คือโอกาสและความเป็นไปได้โดยมากมนุษย์เราจะเห็นแต่ปัญหาก่อนแล้วก็เกี่ยงงอนสภาพการสภาพเศรษฐกิจสภาพการเมืองความไม่พร้อมอุปสรรคอะไรต่างๆซึ่งเมื่อสายตามันไปมองถึงสิ่งเหล่านั้นเนี่ยโอกาสที่จะเห็นความเป็นไปได้และความหวังต่างๆมันก็จะพูดง่ายๆว่ามันถูกปิดประตูเลยบางทีเมื่อเราตั้งคำถามผิดเราจะได้คำตอบที่ไม่ถูกต้องแต่ผู้คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหลายๆคนที่มาคุยกันในวัยรุ่นตั้งตัวเนี่ยคนเหล่านี้สะท้อนให้เห็นเลยว่าโอกาสและความเป็นไปได้เนี่ยมีอยู่มากมายเลยแล้วก็ทุกคนมีจุดเริ่มต้นเหมือนเหมือนกันคือเขาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็มีเป้าหมายของเขาแล้วเขาก็ลงมือทำ
อืม และนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางต่อเพนกวินแล้วก็ได้มาคุยกับนาว่าเฮ้ยเราเราเชื่อในเรื่องแบบเดียวกันแล้วเราก็อยากให้คนที่สนใจอะไรแบบเดียวกันมาเจอกันมันถึงเกิดเป็นงานวัยรุ่นตั้งตัว ในมุมของน้าทำไมคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วหรือสนใจธุรกิจไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์หรือธุรกิจอื่นน่ะจำเป็นจะต้องออกมาเดินงานอะไรแบบนี้ในเมื่อ search Google ก็เจอเรื่องพวกนี้ไปหมด
มันไม่เหมือนครับเวลาคุณดูในออนไลน์เนี่ยคุณจะเป็นคนเฝ้าดูระยะไกล คุณก็ได้แต่เฝ้าสังเกตการแต่ถ้าเกิดการที่คุณไปอีเวนต์เนี่ยคุณเป็นส่วนหนึ่งในนั้นคุณเดินไล่เบียดคนคุณได้สนทนาโต้ตอบคุณได้ยืนดูบรรยากาศจริงๆอ่ะและคุณได้รู้จักใครใหม่คุณได้เอาตัวเองลงไปมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงอ่ะซึ่งนั่นแหละมันเป็นเนื้อแท้ของมนุษย์
จากที่นาได้ไปงานที่ผมจัดไม่ว่าจะเป็น Restech หรือ Thailand Restaurant Conference ยิ่งเฉพาะไองาน Thailand Restaurant Conference ล่าสุดเนี่ยนาไปช่วยทำ matching ด้วยอ่ะเดี๋ยวลองขึ้น insert ให้ดูก็ได้อ่ะนานาเห็นอะไรในนั้นบ้าง
ก็เนี่ยฮะสิ่งที่ผมบอกก็คือว่ามนุษย์มันพร้อมที่จะเชื่อมโยงกันมนุษย์มันพร้อมที่จะรู้รู้จักกันพร้อมที่จะสนิทสนมคอนเน็กกันแต่แน่นอนเรามีหลักของมารยาทเรามี
อืม
เรื่องของความแปลกหน้าเรามีอาการเขาเรียกว่าทำทรงอะไรบางอย่างแต่พอมันอยู่ในที่ที่ เฮ้ย เราสามารถทำสิ่งนี้ได้เราสามารถทำความรู้จักกันได้มันมีใครบางคน ดีดนิ้วหรือแบบว่าเปิดโอกาสว่าเฮ้ยมึงจอยกันเลยเหมือนที่เราทำแมทชิ่ง
ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นในวงการอีเวนต์ธุรกิจประเทศไทยมาก่อนจนวันนั้นน้าเป็นคนทำ
อ่าวิธีการก็คือว่าไหนไหนขายหมูเหรอหมูอะไรไหนอธิบายที่ขายหมูอะไรอธิบายอธิบายอธิบายเสร็จอ่าใครหาหมูชนิดนี้มาลุมไอ้นี่เลยมันก็กรูกันมา
ที่มีบริการที่คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อนะคะบริการรับจัดงานศพค่ะ
ชิบหายเดี๋ยวนะ
มีร้านค้าแล้วมีซัพพลายเออร์แล้วแต่ยังไม่รู้จะเล่าเรื่องไปให้ลูกค้ายังไงติดต่อเราได้เลยค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ทำ TikTok คนติดตามเป็นล้านเลยครับ
ใครอยากได้อาหารทะเลในราคาส่งราคาถูกจากจังหวัดจันทบุรีแท้ๆนะคะติดต่อหนูได้เลยนะคะ
หรือในทางกลับกันหาอะไรอยู่หาอะไรอยู่หาน้ำผลไม้ไหนน้ำผลไม้แบบไหนแบบนี้แบบนี้นี่ใครมีน้ำผลไม้ไปอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อยากหาอะไร
ต้องการซัพพลายเออร์ในส่วนของผลไม้แล้วก็ packaging ครับ
ผมต้องการหาซัพพลายเออร์ผักที่เป็นออร์แกนิกด้วยครับรบกวนด้วยครับ
ตอนนี้ต้องการ partner เกี่ยวกับชากาแฟแล้วก็ขนม
มันก็จะกรูเข้ามาหากันจำได้ไหมมันมีอยู่เคสหนึ่งขึ้นมาพูดเรื่องคาร์บอนเครดิต
อ่าใช่
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่
ยากมาก
บางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่สุดท้ายคนก็ลุมตอมไอ้คาร์บอนเครดิตนี้ด้วยความที่อยากเข้าใจมันเหตุผลที่มันสำเร็จมันไม่ได้เป็นเพราะผมมันไม่ได้เป็นเพราะคุณเลยแต่เพียงแต่ว่า เราก็แค่เปิดช่องทางที่มนุษย์จะได้เป็นตัวเองในแบบที่มนุษย์เป็น
อืม ซึ่งเราอยากจะทำแบบนี้กับงานแฟรนไชส์ที่ชื่อว่าวัยรุ่นตั้งตัวด้วย
อืมนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังที่จะเห็นเหมือนกันมันคงไม่ใช่เป็นการชวนคนว่าเอ้ยอยากรวยอยากมีธุรกิจหรือว่าอยากจะมีโอกาสอยากชีวิตดีไปงานนี้มันคงไม่ใช่เป็นการชวนด้วยด้วยเงื่อนไขของผลประโยชน์หรือธุรกิจหรือเงินทองอ่ะแต่แบบเฮ้ยสุดท้ายคุณอาจจะค้นหาตัวตนหรือคุณจะอาจจะเข้าใจความหมายอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตในการที่ได้ลงไปจอยในพื้นที่ของคนที่เขาก็มีความฝันมีเป้าหมายเวลาเราอยากจะเป็นอย่างไงอ่ะเราก็คงจะต้องไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นถูกไหมฮะคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จหรือเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจหรือคุณอาจจะอยากจะค้นหาเป้าหมายอะไรในชีวิตคุณก็ควรจะเป็นไปอยู่ในที่ที่ผู้คนที่เขากำลังทำสิ่งนั้น
อืม ครับ อืม อืม ซึ่งพอสิ่งที่ต่อเพนกวินทำเราพยายามให้เรื่องสาระแต่ส่วนใหญ่เราจะขาดความบันเทิงและความสนุกพอได้น้าเขามาร่วมงานด้วยเนี่ยมันเลยมีความสนุกและการเสพอะไรที่ง่ายเข้ามาด้วยซึ่งผมว่าก็เป็นความแตกต่างที่มันลงน่าจะลงตัวแล้วก็น่าจะเป็นการจัดงานที่ไม่เคยมีใครจัดมาก่อนก็อยากชวนทุกคนมา